โอเคนะฮะ โอเค เราก็มาอยู่กันที่ด่าน San Martín Bank นะครับผม
Even though it will take a lot of focus off our current
โอเค งั้นเดี๋ยวผมไปแปลในตอนโหมดเล่นบูแล้วกันนะครับผม เรามาดูว่ามี asset อะไรมั่ง อ่า garbage truck ครับผม เป็นรถขนขยะนะครับผม รถขนขยะจะรอเราอยู่ที่จุดโยนของนะครับผม อ๋อ น่าจะเป็น loot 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 drop นะผม เอาไว้โยนของ loot อันนี้คือ drunk mariachi band นะผม เป็นเหล้าเอาไว้เมา อ่า เอาไว้เมาพวกคนที่เล่นดนตรีด้านนอกธนาคารนะผม โอเค จะทำให้ดึงดูดประชาชนออกมาจากธนาคารได้ อ๋อ โอ้น่าสนใจ อันนี้ก็ sniper นะผม วาร์เซอร์ไพรส์ อ่า ของขวัญเล็กๆน้อยๆเซอร์ไพรส์จากวาร์นะผม ที่จะช่วยเราเข้าไปถึงธนาคารได้ It's going to be loud โอเค แสงของบูสินะ อันนี้ ถ้าเลือกอันนี้ และเนี่ย back zip line loot ของได้โดยใช้ zip line นะผม balcony ถ้าตรงนี้เป็นธนาคารก็แสดงว่าด้านหน้าเป็นทางนี้ครับผม ไม่รู้ balcony จะดีหรือเปล่า เดี๋ยวผมดูก่อน อ่า backup mechanic แล้วก็ side entrance เอา mechanic แล้วกัน เอาเหล้ามอมไปด้วย อ่ะ มอมคน แล้วก็ไม่มีอะไรแล้ว อืม เอา body bag ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ตรงนี้ นะ ถ้ามี body bag ผมก็จะได้เอา อี ซี เอ็ม ไป แล้วก็เป็น secondary เป็นกระเป๋าเก็บศพนะครับผม ปืนเป็นไอนี่ครับผม Mosconi สอง จี แล้วก็ Bernetti เก้าครับผม เบลก็ stealth ใส่ยากุซ่านะครับผม โอเค let's get you รัสอีกแล้ว ไอ้บ้ารัสเซียเนี่ย เฮ้ย นี่วาจากยูเครนเอง ต้องการอะไร รอบนี้มันเป็นเรื่องสำคัญสำหรับฉันนะ หวังว่าพวกแกจะไม่ทำพลาดนะ ก็ถ้าแกอยากจะจ้างวานแล้วก็ แกไม่ควรจะเข้ามาขัดขวางสื่อสารแบบนี้สิ แกพูดเรื่องอะไรเนี่ยนะฉันแค่ให้คำแนะนำเอง อะไรวะสองคนนี้ เหมือนจะไม่เข้ากันนะผม <laughs> โอเค นี่คือ first time นะผม ไม่เคยเล่นเลยนะฮะ first time enter the bank โอเค ง่ายๆ ก็แค่เดินเข้าธนาคารใช่ไหม โอ้ นี่ มีแต่คนเล่น อ๋อ เขามาดึงดูดคนแถวนี้นี่เอง ท่านผู้ชมครับ ผมมี achievement หนึ่งที่ผมยังไม่ได้ทำนะผม ซึ่งผมคิดว่า
Hmm, it's showtime, you shites.
ผมต้องวิ่งไกลๆก่อน
Hold your bollocks!
Oh, fuck it out!
เนี่ยผมแล้วผมก็จะทำการวาง อี ซี เอ็ม แล้วผม และตีตี
Come on, friends. Save those bullets for the ghettos.
ตี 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 เอ้าผมลืมครับผมผมโทษทีโทษทีผมลืมบอกท่านผู้ชมไปผมต้องเปลี่ยนเวรกรรม <laughs> ลืมฮะลืมฮะมาถึงก็เอาแล้วเหรอ
To motion.
นี่ครับผมต้องใช้ เอลลิตโมครับผมอ่ะลืมได้ไงเนี่ย
Right, you chops.
นี่แหละโอเคนะฮะ
<laughs> Been gagging to be
Nice and easy.
ยิง
back.
Time for a casual stroll into the bank, yeah?
ไปครับผม
Oh, that serves me right. Stinks like a twat.
โอเคครับผม
Really use a medic bag.
ตรงนี้นะฮะเราต้องตีด้วยอาวุธประชิงเราเดี๋ยววางก่อนตีตีตีเรียบร้อยผม now hit me with the magic
No shooting series.
<laughs> แค่เนี้ยแหละฮะมีแค่เนี้ยไม่รู้เป้าหมายของ achievement คืออะไรคือเอาไอเขาเรียกอะไรที่ดนตรีมันนะครับเอาไปตีใส่พวกนักที่เล่นกีตาร์นะครับผมโอเคต่อไปเราเข้าภารกิจจริงๆแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นนี่คือ first time จริงๆแล้ว
Guard.
first time จริงๆแล้ว
Guard.
Okay, friends, let's do this.
โอเค
Make your way into the bank.
Guard, stay quiet.
มีการ์ดเป็นยามแบบนี้ด้วยการ์ดชุดใหม่นะเนี่ยเพิ่งเคยเห็นโอเคเราเข้ามาแล้วผ่านประตูไป
Watch the damn civilians.
ครับผมผ่านเกต
Find some way past the gates without raising any suspicions.
โอเคต้องหาทางค่ะ
Eso no es.
เกือบไปแล้ว
I've been in the bank one time.
ฉันเองก็เคยเข้าธนาคารอยู่นะเมื่อหลายปีก่อน
Manager.
ผู้จัดการมันโง่มากมันเก็บกุญแจเข้าไว้ที่อะไรวะ
I don't remember where. Well,
จำไม่ได้ว่าอยู่ที่ไหนโอ เค
logic would suggest he keeps the thing in his office for sure.
น่าจะเก็บไปที่ออฟฟิศแน่เลยโอเคฮะเอ้ยเดี๋ยวนี้อะไรเนี่ย
Buenos días.
คือเราผมว่าผมไม่ได้เลยอะเพราะว่ามันเป็นสว่านนะผมแล้วตรงนี้มีเซ็นเซอร์อะไรก็ไม่รู้ด้วยอะแต่ผม เดินออกมาทางเนี้ย
Come on then, you motherfuckers.
Espero que vaya bien.
ไอเนี่ยมันดูคุ้นๆนะผมเหมือน biker หรือเปล่ามันยิงได้ป่ะ
Hasta luego.
อ๋อนั่นไง <laughs> ถ้าไม่เล่น biker นี่ไม่รู้นะฮะเออเปิดเปิดไงวะ
Buenos días, ¿en qué le puedo ayudar?
โอ้โหโอ้โห
Amiga, ¿cómo estás?
อามิจ้า cómo estás the fuck
Stay quiet.
แล้วนี่คืออะไร lockpick ได้เออแล้วผมจะ
Insultó a un cliente por ser calvo.
ลงไปยังไงอะฮะมันมีทางลงอื่นไหมฮะตรง นี้
You found that safe yet, friends?
Look out, guard.
Una vez me pinchó con
เอองั้นเดี๋ยวผมไปฝั่งนี้แล้วกัน โอเคดีมันหยุด หยุดตรงนั้นแหละพวก ผมจะเดินลงไปแล้วนะ เอ้ย โอเคฮะ เอ่อ ทำไมมีสองสามชั้นวะ
Guard, stay quiet.
โอกาสเหรอ อันนี้เป็นฝั่ง โอ้ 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 เพียบ
Look out, guard.
No, temo que eso es
มีอะไรหลายอย่างเหลือเกิน คือห้องนี้มีคนอยู่นะฮะ
Candid camera, everyone.
ผมอยากให้การเล่นครั้งแรกเป็นการเล่นแบบ
Guard, stay back.
สเตลสมบูรณ์แบบนะผม นั่นใครวะ manager เหรอ
Guard, stay back.
Find the safe อ่า ตามหาตู้เซฟ ไปได้แล้ว
You got to find that safe, yeah?
Watch the camera.
ใช่ปะ
I got it!
ดูดูคล้ายๆ manager เลยนะฮะ
Guard.
ยิงก่อน
Coppers don't like it when you shoot civvies.
Watch out, camera.
อืม ไม่ drop key card แสดงว่า แสดงว่าไม่รู้เหมือนกันครับผม <laughs> ไอเนี้ยมันเปิดได้ไหมฮะ เปิดไม่ได้เหรอฮะ ผมเก็บตรงนี้ไหมโหกลัวเหลือเกิน มีจุด drop off ไหมฮะ แพ็กเกจ โอ้โห
Got it!
งั้นเดี๋ยวผมเก็บตรงนี้แล้วกัน ไม่น่าเห็น โอเค Find the safe ไฟยังไงอะ Search อ๋อ เหมือนเหมือนใน White House เลย โอเค ชึบ ชึบ นี่มัน White House สองจุดศูนย์ เจอให้ไหมฮะ
You found that safe yet, friends?
ยังเลยฮะ ยังไม่เจอเลยฮะ ตู้เซฟอยู่ไหนวะ
Ah, that's not good.
อ่าเจอละ
Hmm, no way to break that open silently, friends.
ไม่ได้ โอ้ โห มีแต่เซฟแบบใหม่
Maybe we can get past that scanner if you used a piece of tape to lift the manager's fingerprints off something.
มันเห็นมันเห็น มันเห็น มัน เห็น
What is this? Some kind of a crime scene T V shit?
Camera over there. Can't quite.
ขนาดแอบตรงนี้ก็ไม่ได้นะ ผมแสดงว่า
Sunspot activity. Uh, but we're all clear here.
<laughs> แม่งเดินทั่ว แน่นอนเลย ตายเลี้ยว ตายเลี้ยว โอเคงั้นเดี๋ยวผมเอาไปเก็บที่ห้องอันนั้นแล้วกัน น่าจะปลอดภัย น่าจะปลอดภัย Body bag หมดแล้วด้วย เนี่ยแล้วก็มายืนตรงเนี้ย Why โอ้โหกวนตีนอีก <laughs> กวนตีนอีก
Oi, guard, watch it.
Find some tape อืม มีเทปด้วยเหรอ เทปตรงไหนวะ เห็นแต่องุ่น เทป นี่หรือเปล่า เทปเหรอ เทป เทป
Guard, watch it.
เอ๊ะเดี๋ยวใช่ที่ผมคิดหรือเปล่า นี่เปล่า อ่า ผมก็ว่าอยู่ทำไมมันเห็นวางอะไรอยู่นี่ <laughs> File Manager Fingerprint The fuck you mean ฮะ เอ้าอะไรวะ ผมงง คือถ้ามันเป็นไปตามที่ผมคิดล่ะ เราเอาเทปมาเพื่อ หาว่า หารอยนิ้วมือไง เออ แล้วก็เอามาแปะ นี่น่าจะเป็นตู้เซฟที่ใช้ลายนิ้วมือเพื่อเปิดนะผม แต่ประเด็นคือผมไม่รู้ว่า ไอ้ manager มันอยู่ไหน manager fingerprint ไอ้ที่ผมฆ่าไปไม่ใช่ manager เหรอ หรือไม่เกี่ยว เมื่อกี้ manager มายืนตรงนี้นะฮะ อ๋อนี่ไง
Try that print on the safe and see if it works, yeah?
โอเค
Then get the key.
อ่ะ โอ้ มันเหมือนหนังครับผม เอา เอาลายนิ้วมือเขามาใส่สติ๊กเอ่อเทป เทปกาวครับผม แล้วก็เอามาแปะใส่ โอเค เราได้ keychain แล้วผม
Okay, now use that thing to get past the security gate.
แล้วเราก็ จะผ่าน gate ได้แล้ว พวกประตู
Watch out, guard.
ประตูนี่ใช่ไหมนี่ไง อ๋อ ต้องมี keychain ถึงจะเปิดนี้ได้
Good. Now, the next thing is to get past the security gate so you can access the vault.
ไม่งั้นน่าจะ alert แน่เลย โอเค ฮะ
Have a look at the card reader by the security bars. Get it open, yeah?
อะไรเนี่ย What สามสาม what สามสามแปดอะไรวะ ผมงงไง <laughs> โคตรงงเลย มีห้อง security guard ไหมฮะ มีบูปินด้วย อะไรวะ แดงสี่หนึ่งหนึ่ง green สามสามแปด blue เจ็ดเจ็ดเจ็ดสี่สี่ yellow อะไรวะ มันเป็นเอ่ออะไรสักอย่างครับผมผมไม่แน่ใจอ่ะ
Guard, watch it.
โอ้นู่นก็มานี่ก็มาเนี่ยอีกแล้วอ่ะมันให้หาอะไรวะมันเป็นการตัดสายไฟหรือเปล่าเออเดี๋ยวผมรูปกล้องก่อนไม่รู้ว่าห้อง manager มันเอ้ยห้อง secure อยู่นี้หรือเปล่าเอ่ยหลงทาง
Use the civvies to your advantage.
Drop the gun. My colleague was assing around,
แม่งจะ เห็นอีก
accidentally hit the alert.
ดีนะ ตรงนี้มองไม่เห็น
We're fine though.
<laughs> อยู่ใกล้แค่เอื้อมเองผมยังไม่อยากเก็บกล้องเลยว่ะเพราะว่าผมฆ่าไปหลายตัวแล้วด้วยอ่ะอ่าใช่ใช่ไป
Body bag case deployed.
เดี๋ยวมีคนเดินมาเห็นอีกฆ่าอากาศไปแล้วสองนะครับผมผมยังไม่รู้ว่าด่านนี้มันกว้างใหญ่แค่ไหนเดี๋ยวเก็บกล้องมาก่อนอันนี้ exit
Watch the camera.
เอ่อ access โอ้โหภาษานี่ไงนี่ไง
I got it.
โอ้โหกล้องเกมนี้
Huh. Haven't seen one like that before.
ตามหา
Maybe there's a manual in one of the utility closets.
แมนนวล สีเขียวสีเหลืองโอเคโอเคสีเขียวสีเหลืองอ๋อชัวร์แน่เลยไอห้องนั้นห้องนั้นห้องนั้นอุ้ยโอ้โหสีเขียวกับสีเหลืองนะฮะรู้แล้วรู้แล้วหมายความว่าไงนี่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  เราต้องมาดูบูปินนะฮะ
Oh, good. So, not so complicated after all.
แล้วเราก็ต้อง ตัดสายให้ตรง
You should be able to get through by accessing the wire boxes around there and cutting the right cables.
ไอ้นี่แน่เลย ไออยู่ไหนวะอ้าวคนละห้องเหรอไอเนี้ยไอตรงที่ผมกล่องที่ผมบอกไปเมื่อกี้มันเปิดแล้วมันมีอุ้ยโอ้โหมันจะมีตัวเลขอยู่ฮะข้างๆแล้วเราต้องหาว่ามันเป็นสีอะไรเราดูก่อนว่าเป็นสีอะไรสีเขียวสีเหลืองอ่ะแล้วเราก็ต้องหาเลขให้มันตรงครับผมสีเขียวเป็นสามสามแปดสีเหลืองเป็นแปดหกแปด สามสามแปดกับแปดหกแปดโอเคนะฮะสามสามแปดแปดหกแปดนี่ไงสามสามแปดอ่ะเรียบร้อยอู้ไอ้กล่องนั้นเป็นอะไรวะ
Check the schematic and find the right wires.
อ๋อเดินไกลๆหน่อยฮะแปดหกแปดอ่าแปดหกแปด
C C T V.
เดี๋ยวรูปก่อนนะฮะ อึ๊บ
Watch out, camera.
คือถ้าเล่นบ่อยน่าจะไหวอยู่นะฮะ
Oh, there you go.
แต่ผม สงสัยทำไมการ์ด
Now, running over to the vault.
บนจอผมมีหนึ่งตัววะ <laughs> มี civilian ยี่สิบแปด มีการ์ดหนึ่ง อะไรครับเนี่ย หมายถึงการ์ดเนี่ยเหรอ เอ้าไม่ใช่ว่าการ์ดที่เดิน patrol นั่นไม่เกี่ยวเหรอ อ่า open the what อ๋อ มีชั้นล่างด้วยเหรอ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันไม่ใช่การ์ดเหรอ โอ้ <laughs> อะไรวะครับ หรือ mod มัน bug mod bug หรือเปล่า
Look out, guard.
โหยืนตรงนี้ด้วย ไม่เอาเซอร์ไพรส์นะ มีชั้นล่างด้วยเหรอ มี exit ยังไม่ออกตอนเนี้ย อ่า นี่ไง นี่ไง
Dicen que maltrata a sus hijos también.
โอเค เรามาถึงตรงวอลแล้ว Find the code
Take a look around and see if you can find a clue on how to crack that code.
เอ่ อ ลองดูรอบๆ หาเบาะแส
Check the workstations.
สำหรับโค้ด อันนี้เหรอ Wall Duty เอ่อ Schedule อาทิตย์นี้ชื่อว่า G Eagle Eagle Sad อะไรวะ อ่านไม่ออก Eagle Sad อะไรอะ Sang I O U G I Eagle Sad อะไรวะ งง โอ้โห โอ้โห พังแม่งเลย คือผมหาจากไหนอะ หาจากคนเหรอ
Got it! Watch out, guard!
โอ้ชิต โอ้โห แม่ง แนะนำเลยครับผม ถ้าใครจะเล่นตามผมนะฮะ <laughs> เก็บกล้องไปเลยฮะ เก็บเพจเจอร์ไว้เก็บกล้องด้วยฮะ ไม่งั้นแม่งรำคาญแน่เลย งั้นเดี๋ยวผมเก็บอะไรเองแล้วกัน รำคาญละ เออ บูทมานู่นเลย ไงล่ะ แล้วก็ล่วง
Well, we've never been better at control. Stop by after work.
Hey, friends. Vlad is getting a bit impatient.
การ์ดจำนวนการ์ดก็ไม่ลดนะฮะ การ์ดยังหนึ่งอยู่นะฮะ อะไรวะ เฮ้ย ไอ้ซิลเลียนนี่แม่ง เออ G Eagle Sat อะไรวะ มันคืออะไรฮะ <laughs> G Eagle Sat มันเป็นชื่อคอมหรือเปล่า เพราะถ้ามันเป็นชื่อคอมผมก็ต้องขึ้นไปชั้นบนนะฮะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมขึ้นไปชั้นบนแล้วกัน หึอะไรวะ อ๋อนี่ไง <laughs> มันขึ้นข้างบนได้ด้วย โอเคงั้นเดี๋ยวผมลอย ซิวิเลียนคนนี้ออกไปก่อนนะฮะ มันดูทุลักทุเลหน่อยฮะเล่นครั้งแรก แต่ถ้าเล่นบ่อยๆก็ น่าจะเล่นเป็นแล้วฮะ อ่ะ
I got it!
ก่อน วิ่งขึ้น
Look out, guard.
โอ้ การ์ด วิ่ง นี่ไงเป็นชื่อคอมจริงด้วย ใช่ไหม
Don't get moving soon.
G Eagle Z
Vlad's going to go bosses.
<laughs> โอเค แฮกก่อน
Watch out, guard.
มันจะเห็นปะวะ ไม่เห็นนะ เอ่อ โค้ดอะไรฮะ โค้ดอะไร ฮะ
Look out, guard. Guard, stay back. Don't alert the guard. Camera.
อ่ะ โค้ด สองห้าเจ็ด
Right, now memorize that code.
สอง
Chop chop.
สองห้าเจ็ดสอง สองห้าเจ็ดสอง สอง ห้าเจ็ดสอง
Okay, now make your way to the vault, yeah?
Guard, stay quiet.
สองห้าเจ็ดสอง สองห้าเจ็ดสอง สองห้าเจ็ดสอง
Guard, watch it.
สองห้าเจ็ดสอง จะท่องจำได้อยู่แล้วเนี่ย สองห้าเจ็ดสอง สองห้าเจ็ดสอง
Oi, guard, watch it.
สองห้าเจ็ดสอง เราจะไปยืนอะไรตรงนั้นเล่าเพราะหนุ่มหน้ามนเพราะคนไหลใจ โอ้ สองห้าเจ็ดสอง เฮ้ยเฮ้ยมันเข้าห้องเฮ้ยเฮ้ยมันเข้าห้องว่ะ
Psst, guard, stay quiet.
เฮ้ย อย่า เลยแน่เลย ไม่ alert ด้วย ไม่ alert ด้วยโอเคเดี๋ยวผมเอาออกก่อนนะโอ้ยเกือบไป สองห้าเจ็ดสอง เอาออกเลยออกเลย เอาไว้ไหนดีวะ รู้ละ เอา สองห้าเจ็ดสอง <laughs> ไม่เห็นก็ให้มันรู้ไป <laughs> โอ้น่าจะเห็นนะเลย เออ อ่ะถ้ามึงเห็นมึงก็ตาดีแล้วล่ะ สองห้าเจ็ดสอง สองห้าเจ็ดสอง อู้มาแอบอยู่นี้นี่เอง พ่อหนุ่มหน้ามน
Make the Quiroz hesitate.
สองห้าเจ็ด สอง
Nope, we're all fine here. Yep, absolutely fine.
เออทำไมกาดไม่ลดเลยวะ <laughs> กาดหนึ่งตัวนี่มันคืออะไรวะ หรือกาดมันนับเป็นประชาชนด้วยเหรอ สองห้าเจ็ดสองวอลลี่แบ็กผมไปหมดแล้วนะฮะ สองห้าเจ็ดสอง ฮึบ อืม สองห้าเจ็ดสอง สองห้าเจ็ดสอง โอเค สอง ห้า เจ็ด สอง enter
Great. <laughs> It worked.
โอ้ เชี่ยบ้าตาย ดีแล้วที่ หลังๆนี้ไม่มี achievement speedrun มานะครับผม <coughs> ไม่งั้นทำไม่ได้แน่ <laughs> แล้วก็มีอีก achievement หนึ่งนะครับผม ก็คือ อ่า achievement กับ trophy ครับผม ก็คือ lockpick ให้ หมดนะครับผม
Look out for the lasers.
เปิด lockpick ให้หมด
You're probably going to have to disable them via the roof of the building. Do some uh, Luca Libre moves and get up there, yeah?
เอ่ อ shut down the laser what <laughs> นี่มึงเก็บ อุปกรณ์หาอะไรข้างในวะเนี่ย โคตรไฮเทค ผมไม่มีการแล้วนะฮะ สองห้าเจ็ดสอง เอาไม่ใช่ ใช้ไปแล้วนี่หว่า
Careful, guard.
อ๋อ ไอห้องเนี่ยนะ ห้องมันจะช่วยอะไรได้วะ ปิดเลเซอร์เหรอ
Guard, stay quiet.
Vale, si conduces tú.
เดินไปนู่นเลย
Hasta mañana.
นี่ไง ปิดเลเซอร์ โอ้โห ต้องปิดอีกอันนึงไหม เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูก่อนนะครับผม เพราะว่ามันขึ้นสองอันนะ ไม่รู้ว่า ปิดแค่ อันใดอันหนึ่งหรือเปล่า
Now grab as much of Lead's merchandise as you can, but stay quiet.
โอเคแล้วเขาก็บอกว่า ให้เก็บรูทได้ เท่าที่เราต้องการ อ๋อ มันจะสปอนห้องใดห้องหนึ่งนะครับผม
Guard, stay alert.
นึกว่าต้องปิดทั้งสองห้อง โอเค ต่อไปแล้วก็ เข้าวอลได้เลยฮะ โอ้โห มันสว่าง มองไม่ เห็น
Look out, guard.
อืม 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 เดี๋ยวก็ เอ เอฟ เค แม่งเลย เดินสิครับพี่ กราบตีนมึงละ เดินหน่อย เออ ก็แค่เนี้ย ไปให้ผมไปเก็บรูทกันดีกว่า น่าเอาละ
Ah, there are my
อะไรวะ
things. Hurry.
เฟอร์ฟาเบิร์ชเอก
That crest.
เอก
Romanovs?
ไข่ฟาเบิร์ดเหรอ
Yeah, Duke lent me a book.
เอ่อ
But exactly why are these things so important?
ดูมัน บอกอยู่แต่ว่า ทำไมมัน ของนี้มันถึงสำคัญล่ะ
Aside from their considerable monetary value. It's all family thing. Don't you mind.
มันเป็นของครอบครัวเก่าๆเออช่างมันเถอะ เอามันออกมาจากที่นี่ดีกว่า ก็คือน่าเป็นของโบราณแล้วมั้ง โรมานอฟเทเชอร์ โอ้โห เพียบเลยฮะ มีกี่อันเนี่ย แล้ว mod มันไม่บอกด้วยนะผมว่ามีกี่อัน <laughs> วูฟฮันไม่อัปเดตแน่เลย ชัวร์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีแค่นี้ครับผม งั้นเดี๋ยวผมเอาไปพวกนี้แล้วกัน เก็บ เก็บ โอเคผมงั้นเดี๋ยวขอเวลาผมรูทหน่อยแล้วกันนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะไปทางไหนวะ ทางนู้นเหรอ ผมดูก่อนนะฮะ ผมเสียวกาดมากอะ เสียวกาดมาก มาทางนี้ อ่า อย่ามานะครับ อย่ามาเซอร์ไพรส์นะครับ ใกล้จะผ่านแล้วด้วย ดี โอ้ civilian อุ้ย
Down on the ground.
โอ้โห instant alert
Great.
ชิบหาย
Use those civvies to your advantage.
ตรงนี้แหละ เดี๋ยว pick lock ทำไมในเมื่อ <laughs> ในเมื่อประตูก็เปิด อะไรวะ pick lock ทำไม เพื่อ เพื่ออะไร ถามหน่อยครับ ฟังก์ชันเพื่ออะไร pick lock เพื่ออะไร เจนี่ไม่น่าเห็นมั้ง โอเคผมงั้นเดี๋ยวผมตัดต่อไปให้ตอนรูทเสร็จแล้วกันนะครับผม โอเค รูทอันสุดท้าย
Stop now, friends.
ต่อไปเราก็ต้องวิ่งไปทางนู้นนะผม โอ้โห วิ่งอย่างไกล <laughs> Escape ตรงนี้เลยนะฮะ แล้วห้องนี้ออกได้เหรอ ออกไม่ได้ ว่าทำทำไม
A great plan, a great
โอเคครับผม จบไปสำหรับด่าน อ่า The San Martin Bank นะผม เอ่อ ถามว่าด่านนี้มัน ผมว่ามันก็ไม่ได้ถือว่ายากนะ แต่ว่าเล่นอาจจะเป็นเพราะผมเล่นครั้งแรกหรือเปล่า <laughs> เล่นครั้งแรกมันทำไมมันดูง่ายๆแปลกๆไม่รู้เหมือนกันนะผม โอเคครับผมก็ อ่านี่ก็เป็นโปรเจกต์ ยังเล่นต่ออยู่นะผม เดี๋ยวคลิปถัดไปน่าจะเป็น อ่าคลิปบูนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาทำให้ท่านผู้ชมดูแน่นอนนะผม แต่ว่าตอนนี้ อ่า ตอนนี้ผมขอไปพักก่อนแล้วกันนะผม เพราะว่าเพิ่งไลฟ์เสร็จไปเมื่อไม่นานมานี้เองนะผม โอเคผม แล้วไว้เจอกัน อ่าสำหรับด่าน stealth อื่นนะผม อ่า แล้วไว้เจอกันนะผม บ๊ายบายครับ